สวัสดีปีใหม่
ปาดไปเนี่ยวัดไม่เข้าใจ โอ้คือเงินหลายแท้
ปัด ปันกันคนละเครื่องเด้อกับลุง
บ่เอาผู้เดียว
บัว <laughs> คนละเครื่องให้ลุงคนละ
เอามันได้แล้ว
ให้คนละใบ
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวตอนนี้คือลุงบ่อยู่อยู่แต่ป้า
ลุงมาอยู่
ป้าบอกว่าเดียวผู้เดียว
เป็นหลักฐานเด้อพี่น้อง เอา
ยืดหนีมีแห้งเลยจ้ะป้า
ปันกันคนละเครื่อง
มีความสุขมากๆนะคะ
อีสำบายเงินหลายๆหลายๆเด้อหาได้หลายๆ
อันนี้ของยายครับ
โอ
อันนี้อันนี้ของยายครับ
้
สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง วันนี้มีของขวัญปีใหม่มาให้คุณแม่ครับ เต้นเรน
โอ้เล่นเป็นบ่น้อบัด
โทรศัพท์ใหม่ครับ
<laughs>
เปิดเบิ่งก่อน
เครื่องมันยังบ่ล่ะบ่แม่นมีแต่กล่องติ
เอามาถือไว้
เครื่องยังอยู่แต่ว่าของแถมไปเบิดแล้ว
ของแถมโอ้ย ได้โทรศัพท์ใหม่
อันนี้ ย่างของผสมบ่นี่
นะบัว
บ่
ของผสมนี่พิเศษต่างหาก
เพื่อนมวยเขียวก็มาอยู่
ใส่เป็นบ่น้อเนาะ เป็นที่เราหละ
คือว่าเอาอันคือของแม่น
นะ
นี่ไหม
นี่ไงตัวนี้ก็สวย
อืม
ตัวอยู่มันสิหลุดมือนั่นติ
รถมือมันมีเคสให้อยู่
รถก็ซื้อใหม่ดอก
มีเคสให้อยู่
เอาใส่เคสใส่นั่นให้เรียบร้อย
เนียน
ใส่ละเคสนั่นใส่ให้แม่
เคสอยู่นี่
ใส่เป็นบ่น้อบัดนี้
อันนี้อย่าให้มันเสียด้วยนี่เก็บเก็บเก็บกล่อง
ยี่ห้อนี่ดีเนาะแถมเคสพร้อม ติดฟิล์มให้พร้อมแม่นบ่
เนียนครับ ติดฟิล์มให้ด้วย นี่ไง
จักบาทละหำ
บ่บอก บ่แพงหรอก
กันแพงบ่ซื้อติ
คันแพงบ่ซื้อให้ เอาเหรียญมาซื้อ
อื้อเห็นว่าตอนบ่ายๆมันสิมาปวดหัวอยู่
เป็นหยังเมาเหล้า เมาข้างแล้วปวดหัว เอาก็ใส่ยากเลย
ใส่เทื่อละแจ
ใส่ทีละแจวะ
อ๋อ
พากันไปดู๋ดู๋บ่มีโควิดมาตั่ว
บ่มีมี
ย้า
ตรวจแล้ว
ใบตรวจ
นอยู่เดะ
เมื่อวานนี่ครับ
ย้านอยู่เดะ
ไป
ตรวจแล้วเรียบร้อยเบิ่งบ่ใบ
เขาแหย่ดัง
นี่ไงเสร็จแล้ว
ใส่เบิ่งดูของขวัญปีใหม่
ใบมันก็น่าคือบ่
คือกัน
คือกันนั่นล่ะก็แม่ใส่ใส่ใส่แม่ใส่ไหนเครื่องเก่าไหน
ใส่คือกันเลย
ของอันนี้
หน้าจอครับ
เอามาเรียงกันดูเครื่องเก่ากับเครื่องใหม่
สายชาร์จอยู่นี่เด้อ
อันนี้ของเก่าอันนางอีนี่ของเก่า
อันนี้มันก็ซ้ำกันได้ล่ะสูสีกัน
สำคัญนะติ
แต่ว่ามันบ่มีปุ่มซื่อๆ
แม่น อันนี้บ่มีปุ่มปุ่มก็อยู่นี่
เออ
ปุ่มมันอยู่จอ
กล้อง ส่วน
เอาอันซิมอันนี้ใส่ อันนั้นซิมใหม่บ่
ถ่ายรูปก่อน
ตั้งภาพ ตั้งภาพหน้าจอติ
หน้าจอยัง แมทก็บ่ถอด
อ๋อ
อันนี้บ่มีซิม แม่เอาซิมนี่ใส่
เอาซิมจากเครื่องนั้นใส่ก่อน เป็นของขวัญปีใหม่จากลูกชาย
จากแนนพร้อม
<laughs>
นำกันสองคนนำกัน
ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่
อวยพรให้ลูกแหน่ให้สามคน
อ้าวคือกันให้อยู่ดีมีแรงเบิดซุคนล่ะมาพี่
จ้า
<laughs>
โอเค <laughs>
ให้ร่ำๆรวยๆเบิดซุคน
จ้า
ครับ
น่ะนี่ทั้งสามคนนี่ล่ะ
ครับ
จ้า
ให้งานเข้ามาหลายๆให้ได้พวงมาลัยพวงละล้านคือเขาเจ้านะ
สา
ว้าด
ธุ
จะบ่คอหักติ
ยอมอยู่
<laughs> ยอม
สาธุครับ
สาธุเด้อสมพรปากอีแม่
สมพรปากแม่เด้อ
อยู่ดีมีแรงไปเหนือมาใต้ก็ให้ปลอดภัย
ครับ
ครับโอเคพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เพิ่นใส่
เอาเอาอั่นซิมนี้เด้สิเอาใส่ใส่ซิมเก่าปานนี้บ่เสียดายมันใช้ดีอยู่เดะ
วันนี้เราก็ไปงานต่ออยู่
อยู่หนองคาย
หนองคายบัดนี้ งานต่ออยู่หนองคาย
เอาบ่ทันได้ใส่ซิมติคือใส่เคสแล้ว
ถอดออกก็ได้
เออเพิ่นลืมใส่ซิม
สายชาร์จอิหยังอยู่ในนี่เด้อหูฟังบ่มีเด้อบ่ได้แถมมาให้
ใส่คือกันล่ะแม่ ใส่คือกันกับเครื่องนั่นล่ะ
แม่น
มันหั้นบ่มีปุ่มอันซื่อซื่อ
นี่บ่ มีแต่อั่น
แต่ว่าตัวนี้มันปลดล็อกแบบใดแนวใด
ปลดล็อกก็สูดขึ้นเลย
อ๋อบ่
บ่ได้บ่ได้ตั้งรหัสไว้
นึกว่าสแกนใบหน้า
สแกนสแกนลายมือก็ได้เนี่ย
ต้องไปตั้งค่าให้เด็กน้อยบอก
สแกนลายมือบ่บ่บ่ให้สแกนดอก
เดี๋ยวเอาไว้ให้เตยใส่ให้แม่ก็ได้ ให้หมู่หนุ่ยใส่ก็ได้เพราะเขาเจ้าเคยใส่ซุมนี้
อืม
เอ้ยหนุ่ยใช้อันใด
หึ
เอ้ยหนุ่ยใช้คือกันบ่นี่
ก็
ใช้
ยี่ห้อเดียวกันล่ะติ
ใช้ซิมออกมา
Oppo บ่
แม่น Oppo
Oppo ต้องเข้าแล้วล่ะ <laughs>
อืมเครื่องเก่ามันแตกพี่น้อง
อืมใส่เบิ่งสภาพดูเครื่องเก่า
มันก็โดนแล้วเนาะของไอ้บาส
ของ
เก่าไอ้บาสแหม
จักปีแล้วเครื่องนี่
โดนแล้วเดะ
บ่แม่นเป็นสิบปีแล้วบ่
วาด
หลุดมือ หลุดมือก็ยังบ่แตกอยู่
ใช้ทน
มาใส่คุ้มค่าคักแท้
คุ้มค่าเด้อ
ซื้อเครื่องใหม่ให้เพิ่นได้เงินนำเราแหน่ <laughs>
มันเปิดฝาได้
โอ้มันเป็นอั่น
อืม
เอ่อโทรศัพท์เพิ่นโทรเที่ยวโทรออกหาเราอยู่ โทรไปเว้าพื้นคนเซย <laughs> พากันเว้าพื้นกันเซยแหม
บ่รู้เมื่อติ
เออ
อัดเสียงไว้
กับแม่ใหญ่ซูบ่
<laughs> หาลางเทื่อกับยายภูหาลางเทื่อกับยายซู
โอ้ระวังแหน่เด้อหำรถรถเอื้อยอั่นน้ำมาวานใช้บ่ได้เลยหยนทั้งหลังก็บุ้มทั้งหน้าก็โอ๊ย
อืม ตอบบ่ได้
พังเบิด
บ่ครับบ่ได้ขี่
แต่คนบ่เป็นหยัง
ส่วนหลายก็สิดื่มนั่นล่ะแม่
แม่น
ดื่มกับสิหลับ
แม่น
โอ้มันเป็นซิมรุ่น
มันใส่ได้สองซิมพู้นติ
ซิม บ่แม่ใช้ซิมใดนี่บ่
อันนั้นมันอันนั้น
เอ ไอ เอส บ่ของแม่
อืม
ตัวนี้แม่นบ่
ของซิมนี่ติ
แม่น
อันนั้นมันการ์ดว่า
มันแต่โดนโดนพู้นเนาะซิมแม่บ่อยากถิ้มไหมอันนี้เก่าแหมคนรู้จักหลาย
การ์ดความจำ
อันนี้อันหยังนี่ อันนี้มันเป็นการ์ดแม่นบ่
Memory
อ๋อ
Memory แบบรุ่นเก่ามาใส่มันก็ใหม่ มันใหญ่
เครื่องนี้ก็เก็บไว้
โอ้ไว้ให้ไอ้นั่นเนาะ
อย่าว่าไปแลกคู่ติ
เอาไปฟังเพลง
เอาให้ผสมผสมอยู่ไสผสมเอิ้นมาแหน่ เอาไปแลกกันนี่ติแลกโทรศัพท์เก่าติ
ไปงานไสพากันได้นอนบ่ล่ะ
นอนมานอนอยู่สารคามเมื่อคืน
นอน
มื้อคืนงานชั่วโมงเดียว กลับมาฮอดสารคามก็เที่ยงคืน
แต่มันไกล
ก็พากันนอน
เข้าดาวมานำทาง
แม่นบ่ล่ะเปิดเบิ่ง
ได้บ่
นี่แนวจิ้มซิมสายชาร์จ มีแต่สายชาร์จให้
อืม
กับอันนี้ เก็บกล่องมันไว้ให้ดีอย่าให้มันเสีย
อืม
เพราะว่ามันมีมันมีประกันพร้อม
เอ้า ให้ของขวัญแล้วก็หอมแก้มแหน่
เอานี่บ่
<laughs>
หอมจั่งใดเพิ่นย้านเนาะยามวิดีโอคอลมามันจั่งชัดพี่น้อง
อืม